สวัสดียามค่ำคืนนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณสองทุ่มหน่อยๆนะครับ ผมก็ออกมาแคมปิ้งเหมือนอย่างเคยนะครับ แต่ว่าอยู่ในสวนตัวเองนั่นแหละ มุมเดิมนะครับ มาก่อกองไฟผิง นั่งดื่มนั่นดื่มนี่เล่นนะครับ แล้วก็ลอยกระทงไปแล้วเมื่อกี้ เพราะว่าคืนนี้เป็นคืนลอยกระทงนะครับ แต่ว่าผมมาเจอสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่สวนผมหลังจากลอยกระทงแล้ว คือก็สัตว์ชนิดนี้นะครับ มันเริ่มมีในสวนผมมา สามสี่ ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มจากไปได้มาจากป่านะครับ ได้มาทีละตัวบ้าง สองตัว สามตัวบ้างนะครับ เวลาไปเดินป่าก็จับมาปล่อยนะครับ แล้วมันก็เริ่มขยายพันธุ์นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเจอหลายตัวมาก แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าลักษณะตัวผู้ตัวเมียมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็สิ่งที่ผมเห็นก็คือสัตว์ชนิดนี้นะครับ ชืบมันเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ตัวใหม่ที่ที่มันขึ้นมาเพิ่งเจอ อ่ะ ให้ดูก่อนใกล้ๆนะครับ สิ่งที่เห็นในมือผมนะครับ เขาเรียกว่าหิ่งห้อยช้างนะครับ หิ่งห้อยช้าง อ่า หรือว่าแมงบ้งถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน เพราะว่าผมทำไว้หลายคลิปนะครับ ที่สวนผม ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้รุ่นลูกเขานะครับ รุ่นลูกเนี่ยผมเจอตั้งแต่ตัวเล็กๆกว่านี้ เล็กเท่าปลายไม้ขีดนะครับ ตัวเล็กๆของเขา ตัวนี้น่าจะของฤดูนี้แหละ เริ่มโตมานะครับ ตัวแม่เขาก็จะตัวใหญ่นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยตอนเล็กเนี่ยมันสีเหมือนกันแบบนี้หมดนะครับ สีส้มดำแบบนี้แหละ แต่พอโต โตพอเต็มวัยนะครับ ตัวเมียจะลอกคราบ แล้วตัวเมียก็เป็นตัวเป็นด้วงเหมือนเดิมนี่แหละ แต่จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า ตามลิงก์ก็ลองไปค้น อ่า ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะเอาให้ดูนะครับ คลิป เอ่อ แปะ เดี๋ยวแปะลิงก์คลิปนั้นไว้นะครับ ตัวเมียก็เป็นหนอนเหมือนเดิม สีเหลืองนะครับ ส่วนตัวผู้ ส่วนตัวผู้นะครับ เขาก็จะเป็นเหมือนหิน หิ่งห้อยที่เราเห็นตัวเล็กๆนะครับ มีปีก แต่ว่าสายพันธุ์นี้จะตัวใหญ่แบบเท่าปลายนิ้วก้อยเลยนะครับ ตัวใหญ่ดวงไฟใหญ่มากนะครับ เขาถึงเรียก เอ่อ เรียก เอ่อ หิ่งห้อยช้างนะครับ แล้วในคลิปนั้นเนี่ยที่ผมไปเจอ เอ่อ แล้วแยกตัวผู้ตัวเมียออกนะครับ ก็เห็นเขาผสมพันธุ์กันด้วย มันบินลงมาผสมพันธุ์ตัวเมียที่อยู่พื้นดินนะครับ ตัวเมียเนี่ยจะไม่มีปีกแล้วบินไม่ได้นะครับ ส่วนตัวผู้มีปีกนะครับ บินได้ แล้วก็บินลงมาผสมพันธุ์ตัวเมียนะครับ แล้วผมแบบ โอ้โห เห็นตอนตัวเมียมันเริ่มวางไข่ด้วยนะครับ เขาขุดรูอยู่นะครับ แล้วลูกมันเนี่ย โอ้โห เยอะ ผมว่าปีนี้ที่สวนผมน่าจะมีแบบหลักร้อยตัวขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเจอ เจอเยอะมาก ปีที่แล้วก็เจอเยอะมาก แล้วเมื่อกี้นั่งนั่งอยู่ ผมเจอตัวแรกอยู่ อยู่มุมนี้นะครับ ผมก็กลัวว่าผมจะเหยียบมัน ผมก็เอาไปปล่อยด้านโน้น แล้วทีนี้เนี่ยนั่งอยู่สักพักเอาเจออีกแล้วทีนี้ เนี่ยตัวนี้ก็ไต่ขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยเยอะมากเลยรุ่นลูกมันเนี่ย ไต่เข้าไปซอกแล้วเอาตัวนี้ปล่อยลงด้วย นี่ตัวที่สามนะครับที่เห็นแล้วมาเจอตัวที่สี่อยู่ด้านนี้อีกเขากำลังรบกันกับไอ้ตัวนี้ คือไอ้หอยอ่าอะไรล่ะหิ่งห้อยช้างตัวนี้นะครับ เขาชอบกินไอ้ตัวนี้เป็นอาหารนะเนี่ยดูมันกำลังรบกันอยู่นานแล้วนะผมดูเป็นเป็นสี่ห้านาทีแล้วมันจะพยายามจะกินหอยทากตัวนี้นะครับ แต่ผมดูแล้วก็รู้สึกว่ามันคู่ชกมันไม่สมศักดิ์ศรีกันเท่าไหร่นะ ห <laughs> อยทากมันตัวใหญ่มันน่าจะกินกับหอยทากเล็กๆกว่านี้ตัวเล็กอะรุ่นลูกอะน่าจะได้ แต่ถ้าเป็นไอหิ่งห้อยช้างไซส์ใหญ่นะครับเท่าหัวแม่มือนะครับ มันกินไอตัวนี้แหละผมเห็นแบบโอ้โหนี่คือ ของโปรดมันเลย ก็ถือว่าหิ่งห้อยช้างเนี่ยก็เป็นตัวคุมปริมาณหอยหอยทากตัวนี้ได้ดีนะครับหอยทากสยามเนี่ย ก็นึกดูว่าที่สวนผมเมื่อก่อนเยอะมากนะครับหอยทากตัวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี ก็จะเดินโดนไอ้ตัวนี้แหละ ถือเป็นการ ควบคุมปริมาณตาม ตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยมันทำให้ผมไม่กล้าเดินเลยนะเนี่ย กลัวจะเหยียบพวกมันเนี่ย ถ้าแบบวันก่อนเดินเดินไป ก็เจอสองตัว <laughs> วันนี้โอ้โหเจอไปสักสี่สักห้าแล้วเนี่ย เนี่ยตัวหนึ่งผมเอาไปปล่อยนู่นแต่ไฟเขาจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ เวลาจะเดินผมชอบจะปิดไฟอย่างนี้ก่อนนะเวลาเดินในสวนผมกลางคืนนะครับ ถ้ามีไอ้น้องหิ่งห้อยเนี่ยก็จะมองเห็นตัวเขาก่อน เพราะว่าแสงเขาจะสว่างมากนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็ตัวเล็ก รุ่นเล็กๆอยู่ก็ แสงมันดวงไฟมันก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่เนาะ เวลาเดินผมก็ต้องระวังเนี่ยเห็นไหม ก็ถือว่า เป็นหนึ่ง ในผลงานชิ้นโบแดงแล้วกันเนาะของผมผมว่านะ เพราะว่า เออ มันทำ มันทำให้เห็นถึงความ อุดมสมบูรณ์เนาะ จากธรรมชาติที่ ส่วนหนึ่งก็ผมเป็น คนสร้างร่วมด้วยเนาะแล้วก็ธรรมชาติก็รังสรรค์ของมันเสริมเติมแต่งช่วยกันเนาะ ผมก็เป็นคนปลูกต้นไม้ไป ธรรมชาติมันก็ทำให้ต้นไม้เติบโตนะครับผมก็ตัดหญ้าดูแลบ้างใส่ปุ๋ยบ้าง จนทุกวันนี้ก็เริ่มจะปล่อยมือได้นะครับเพราะต้นไม้ก็แปดปีนะครับ ท่านที่ดูคลิปผมมาหลายๆท่านก็น่าจะเห็นตลอดนะครับตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่ สองปีสามปีก่อนนะครับ ก็ ตั้งแต่ต้นไม้กำลังตั้งหลักได้ก็จนต้นไม้เติบใหญ่นะครับ แล้วความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนะครับก็กลับคืนมา ระบบนิเวศต่างๆกลับคืนมาแบบอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ พืชพันธุ์ต่างๆที่เข้ามาเกิดเองในสวนบางอย่างนะครับดอกไม้ป่าบางอย่าง พืชพันธุ์ผักต่างๆผักป่าต่างๆก็มาเกิดสัตว์ป่าต่างๆก็เข้ามาอยู่อาศัยเนาะ แมลงต่างๆเข้ามาอยู่อาศัย เนี่ยผมก็คาดหวังอยู่นะว่าไอ้ตัวหิ่งห้อยช้างตัวเนี้ย ซึ่งผมว่าในธรรมชาติจริงๆมันก็น่าจะมาเองอยู่นะ ส่วนหนึ่งผมก็เอามาปล่อยอะไรด้วย แต่ว่าผมมาคาดหวังอยู่นะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไหนล่ะ เดินไปไหนละ ไอ้ตัวหิ่งห้อยช้างนะครับ อาจ อาจจะมีแบบเป็นพันๆเลยอะที่สวนผมนะ ผมก็คาดหวังอยู่ว่า ในฤดู ฝนเนี่ย โอ้โห น่าจะเห็น หิ่งห้อยพวกนี้เต็มพื้นเลย ตัวเมียเวลาเดินก็คงต้องระวังอะเนาะ แล้วก็ตัวผู้เนี่ยเขาบินได้เนี่ย เขาเหมือนหิ่งห้อยทั่วไปเลย แต่มันบินได้แล้วมันตัวใหญ่อะ ขนาดปลายนิ้วก้อยนะครับ ก็นึกดูว่าดวงไฟเวลาเราเห็นกลางคืนมันจะใหญ่ขนาดไหนหิ่งห้อยพวกนี้ โอ้ คงเป็นภาพที่น่า น่าดูน่าชมนะครับ แล้วก็ เหตุอีกปัจจัยหนึ่งที่ ที่ ที่มันทำให้มันสัตว์พวกนี้มันขยายพันธุ์นะครับ อุดมสมบูรณ์อย่างนี้นะ ผมว่าก็ ด้วย ที่สวนผมทำเกษตรกรรมแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้ ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ หญ้าบางโซนก็ไม่ได้ตัดนะครับ ตัดเฉพาะโซนที่ต้นไม้ยังไม่โตเนาะ ก็ถือว่าเป็น เกือบจะเพียว เกือบจะ pure nature แล้วนะครับ ก็อาจจะรออีกสักหน่อยให้เก็บรายละเอียดต้นไม้ต่างๆ ให้เรียบร้อย พืชพันธุ์ต่างๆ ปลูกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะปล่อยตามธรรมชาติแล้วเนาะทีนี้ ถือว่าเป็น pure nature อย่างแน่จริง แล้วก็ ตัวเองก็รอ รอแค่เก็บเกี่ยวดอกผลเนาะ เก็บเกี่ยวผลผลิตกับสิ่งต่างๆที่เราปลูกลงผืนดินเรานะครับ ส่วนธรรมชาติที่มันอุดมสมบูรณ์ เข้ามาอยู่อาศัยอย่างนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เนาะ พอได้แล้วเราเราเห็นแบบนี้ก็มีความสุขดีนะครับ เห็นสัตว์ป่าต่างๆเข้ามาอยู่ในสวนเราแบบนี้ ยิ่งเช้าๆนะครับ ผมตื่นนอนเนี่ยในป่าเนี่ย กระรอกนะครับจะมาปลุกตั้งแต่เช้าๆเลยแต่ละวัน อ่ะ คลิปนี้นะครับ คงจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ พามาดู หิ่งห้อยช้างตัวเล็กๆนะครับ ในเวลากลางคืน อย่าลืม เข้าไปดูอีกลิงก์หนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะ ตัวนั้นเนี่ยถ่ายชัดเจนตัวใหญ่ๆเขาเลย แล้วจะแยกให้ดูว่าตัวผู้ตัวเมียมันเป็นอย่างไรนะครับ ในตัวเต็มวัยของเขาเนาะ อ่ะ ก่อนจะจากกันไปจริงๆนะครับ ดูดิ ไอ้ตัวนี้มันยังไม่ยอมเลย มันเกาะหนึบเลยกับไอ้ตัวหอยทากเนี่ยมันจะกินให้ได้เลย <laughs> โอ้ ร้าย ร้าย โหด โหดอยู่เหมือนกัน ไอ้ตัวนี้